สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าจาก you tube ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุ้ยอีกแล้วที่โชว์รูม วี แปดแปด สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยพาทุกคนมาดูรถตู้ Hiace เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย cc รุ่น จี แอล ปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองค่ะนี่เลย เดี๋ยวนุ้ยจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถให้ฟังนะคะ พร้อมกับรูปเนาะ ราคารถนะคะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อน เจ็ด ปี งวดละ แปดพันหนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ เหมาะกับการใช้งานมากๆเลย เป็นเบาะผ้านะคะ นิ่มค่ะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ นี่เลย เป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ใครที่มองหารถตู้ Hiace แบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย รุ่น จี แอล นั่นเอง ปี สองพันสิบเอ็ด ไมล์แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นเกียร์ ห้า สปีดเนาะ พร้อม การใช้งานนะคะ เป็นรถสวยๆนะคะ จากโชว์รูม วี แปดแปด สาขาบางพลี จังหวัดสมุทรปราการของเรานั่นเองนะคะ ใครที่สนใจรถตู้นะคะ ทักมาหานุ้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สี่ เก้า แปด ห้า หก นะคะ หรือว่าอยากดูรูปรถอื่นๆนะคะ เข้าไปดูได้ค่ะ ที่เพจและ you tube นะ รถกระบะมือสองสมุทรปราการนุ้ย วี แปดแปด นั่นเองค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยนั่นเองเนาะ วันนี้นะคะ นุ้ยมารีวิวรถตู้ Hiace สองจุดห้า รุ่น จี แอล ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้เลย ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เผื่อใครชอบนะคะ ตัวรถนะคะ อยู่ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะคะ ใครขับรถผ่านไปผ่านมานะ ร้านอยู่ที่ถนนกิ่งแก้วบางพลีนะคะ ผ่านไปผ่านมาเนาะ แวะเข้ามาดูมาชมกันได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็เปิดนะคะเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งเลยค่ะ ใครนะคะอยากดูรถนะ หรือว่าอยากดูรถรุ่นอื่นๆ สอบถามรายละเอียดรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถโทรมาหานุ้ยได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สี่ เก้า แปด ห้า หก นั่นเองนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยค่ะ นุ้ยยินดีให้บริการกับทุกท่านเลยนะคะ ใครนะคะที่อยากดูรถรุ่นอื่นๆเนาะ หรือว่าไม่สะดวกมานะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่ you tube ของนุ้ยเนาะ รถกระบะมือสองสมุทรปราการนุ้ย วี แปดแปด นั่นเองค่ะ กดติดตามกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยเนาะ นี่เลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สี่ เก้า แปด ห้า หก นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถจองออนไลน์ได้นะคะ ใครที่ชอบรถคันไหนนะคะ นี่เลย ออปชั่นครบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นุ้ยต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ